ต่อได้
แน่แน่ต่อแล้ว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  อยู่อยู่บ่เอ้าอยู่อยู่
โฟมเปล่าขอที่จัง
เอ้าปลาอีหยังไล่ๆแนวนี้
ใช่
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามรับชมเกษตรมีกินทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ออกไม้อีกแล้วครับ พี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าไม้พอดีนะครับ ตรงนู้น น้องจีเจกำลังลงไม้อยู่นะครับ จะเป็นการตีตะกร้อตกหลิวนะครับ ไปไปเบิ่งกันน้องจีเจกำลังลงไม้อยู่นะครับ ในมื้อนี้ก็มาลุ้นกันครับ ว่าจะได้โตบ่นะครับ คนพวกเพิ่นมาตึกแหก็มีนะครับ ตึกแหเท่านั้นเลยพี่น้อง นี่น้องเจเจกำลัง ได้อยู่บ่ กินอยู่บ่ หึได้จักโต
สามตัว
เออโอเค เดี๋ยวแต่งเบ็ดใหม่ แต่งเบ็ดใหม่บัดที่นี่ เดี๋ยวพ่อจะไปตกหลิว เจกำลังปั่นเหงือสิว่างลงอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมก็สิไป สิหลิวยังรุม กำลังแต่ง แต่งบ่อยู่ครับนี่กำลังแต่ง จะเป็นจังได
เอ้าสายยอนสายยอน
หึ
สายยอน
แม่นสมบ่
เออสายยอน
ใส่
เอามันยอนอีหลีบ่หั่นน่ะ
เออเอาไหมเอาไหม
เบิ่งพี่พี่อันนี้
ได้สิลงไปนี่ครับพี่น้อง ลงไปวางนี่อึ๊บ โอ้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 ย <laughs> คือมือนตายเถอะเด้บาด เกือกแมงปะโถ <laughs> ยางมาบังหันเมินขาดตุ่มด้วยพี่น้องเลย ครับตอนนี้ก็แต่งเบ็ดแล้วแล้วเหลือแต่ปั่น เหยื่อนะครับ ปั่นเหงื่อจะล่องมึงครับ
นั่นนั่น ยิบเด้ง ยิบเด้ง
ติดติดอยู่บ่
ยิบน่ะ ยิบยังวะ
ยัง
ตะตูด
ติดอยู่บ่ก็ยัง
บ่แม่นปลาอันนี้
ก็คุยล่าง
อืม นี่นี่สวยนี่สาว
อันกินกินพ่วมบ่
เออ นี่ดูดู
ห่วย มันมันมักเหงื่อเฮาแล้วเจ
ดูนะดู ดูดูดู มันจะเป็นเนื้อเงี้ยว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 
มักเหงื่อเฮาแล้ว มักเหงื่อเฮาแล้ว
เจดึงแล้วดึงแล้วเจป้าดึงแล้วโอ้
บอก เอาแล้วถือถือถือ
คือกระบอก
ครับ
เออ
โอ้มีใส่อยู่ คุยลาม
คุยดำคุยดำตัวใหญ่ มันกิน ห่วยห่วยจะเฮ็ดจังซี่มันสิเหี่ยเอาขึ้นไปเทิงพุ่น สิเหี่ย
เป็นขั้นเป็นขั้นเดียว
อ่า ครับ
มันบ่เฮ็ดอีกขั้นนึงมันเฮ็ดอีกขั้นนึงสิได้ปลาเลย ข้อยสิเฮ็ดให้มันอยู่
มันตอดละนั่น
นี่มองนี่ก็ตีไปได้เจเจ
กำลังสิเฮ็ดมันตอดแล้ว
นี่เจเจตีไปเบียดเป็น
ครับ น่ะ มันตอดแล้ว
ตอนก็ถือกันแล้วเม็ดโฟม
ถึกแล้วเนี่ย น่ะถึกแล้วนะ
แต่ว่าข้อยสิไปเฮ็ดให้มันอยู่
เอาเอา
โอ้
พ่อ
ก็คุยล่ามเรียนเนี่ย
เอามาพี่เอามาทางพี่
เอายกขึ้นก็ได้ดอก
เรียนกันมาเอาคุยล่ามมา
แม่นดีดี
นะฮะ
โอ้หลุด
ก็ยังว่าเอามาทั้งพี่เอาเอา
มันขาเบ็ดตัวนี้
หัวจุกอย่างนี้
จับเอาโหลดนั่น ได้เรียบร้อย
ที่นั่นเนาะขาดที่ได้เห็นได้ก็ได้
โอ้โอ้ยอยากไปโยนอยู่พุ่นเด้พ่อใหญ่สะ ว่างหันอัน ฝนตกค่ำครับพี่น้องแล้วก็ย้ายย้ายจากว่างตรงนั้นยับมานี่นิดนึงครับ มาลงหม่องใหม่ มาลงอีกท่าหนึ่งใกล้ๆกัน ฝนตกค่ำนี่ก็บ่ทันนะครับ ไป ก็สิเฮ็ดให้ มา แต่ละเฮ็ดอีหยังนั่น เขาบ่ได้เฮ็ดแนวนั้นบ่แม่น
เฮ็ดไป
หกบอลบ่
อืม
เออพอดี
มันจะใส่เป็น
เอาไปก็ไปของใส่ได้ของใส่เออ
เออจักอยู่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 
เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว นั่นนั่น โอ้ อันอันขี้กระเดือนได้นี่เจ๊ว่าต้องห่วง ขี้กระเดือน นี่ครับอู้ย
ก็จะกี่เดือนบ่
เออ
ที่ใส่ตา
ในตัวเราบ่
ได้แล้ว
โอ้ เออไปความห้องบักหลาบ่
เดี๋ยวก็ดีอยู่
เออเออบ่แปลงพี่ไปโหลด เนี่ย
ต่อได้ต่อได้เอาเลย
เนี่ยเนี่ยต่อแล้ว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  บ่โฟม อยู่อยู่บ่เอ้าอยู่อยู่
บอกว่าโฟมเปล่า โฟมเปล่าขอด้วยกัน
เอ้าปลาอีหยังไล่ๆแนวนี่
ใช่
โอ้ คุยถามคือเก่า
ตามเลยล่ะ
โอ้เขาท่าเว้ย อ่า ไปลองเบิ่งบ่ โอ้ยเขากวนหลายเว้ยเขาก็ตึกแหบ่ได้ตัว มันสูงบ่แม่นบ่ บ่ กำลังว่าสิอัน ใส่อีกขั้นหนึ่งขั้นเอาไปก่อน เอาเอาเหงือที่ละสิซอยกันสิ
ที่นี่
บ่ที่เดียว
ที่ที่เรือน
พอ
ใช่อยู่อีกบอก
ใส่พวกพ่อสิผู้ควรขี่เรือนมาใส่
สิไปคือที่ว่า
สิควรขี่เรือนมาใส่อันขั้นหนึ่ง
อยู่ขวดนี้โตอยู่ไม่หน่อยจะกินก่อน
เฮ้ขี่กระเรือนต้องขี่กระเรือนอยู่นี่ แล้วขี่กระเรือนหมองอื่นบ่กิน
เงืด กิน
กินอยู่บ่
แล้วบ่หูเรื่อง
สงสัยอันอันนั้นพันกันคักๆอันโฟมพันคักคัก เอาเบิ่งสองขันขี่กระเดือนกับอันนี้ไผสิเอาก่อนกัน จะเอาตัวไหนกันเนี่ยเอา เอา
ห้ามดูอย่างนั้น
แม่น แม่น หูจักสูตรอะดิ ปั่น ไปเอามาอีกจะหกสิบบาทนี่ห่วย รายการโดดเด่น เพราะว่า สิได้เบิดมือนะหกสิบบาท สาว แต่นี่มันข่อยเอามาบ่เบิดเด่นนี่ เอามาเครื่องเดียวเท่านั้น ฮะ บอก มันมีมี มีตั้งหากกันแล้ว
เอาแล้วพ่อเอาแล้ว
เอาเอาเอา เอา เอา
ติดแล้วอยู่แล้ว
ถึกแล้วนี่ เอา อยู่ไสเจก็มิดกี่ดี โอ้ย ที่กระเดือน เอาไหม
อีเดือนนั่นแหละของจีเจนี่นะที่เอาเนี่ย
มันเบามือแบมแบมนะแม่นโลด ไอ้ละถือแล้วเจตัวเอาเบอร์สี่ เอาเบอร์สี่ เออตัวนี้มันมันยังหน่อยอยู่ เบอร์สี่พอดี แม่นเบอร์ศูนย์ศูนย์จุดสี่ศูนย์จุดห้า
เขายังเขายังจะเบอร์สามอยู่
หืมเป็นตัว
สูบเบิด สูบเบิด นี่กระเป๋ายังเบิดไว้ที่ว่า
พวกพ่อใหญ่นั่นมาเฮ็ด แปลนเบิดอีก พวกมันมาสิปรากฏมันถือว่าพวกพ่อใหญ่มาเฮ็ดแปลนเบิดอีกแล้ว
พอแล้วพ่อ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 เอาแล้วนั่นเอาแล้วเอาแล้ว
เอาหยัง เอาใส่ เอาอีดีนบ่อยู่นี่
เออ
ห่วยอีดีตัวนี้นักตึง โอ้ย โอ้ อึ๊บ อู้ยสวยๆ ต้องถึงสูตรพญาซ่าเนาะ เนื้อมัก
ไม่จะฟ้องมึงแค่จบ เอาเราก็จักต้องพอ
อิหยัง
ตัวอัน กี่เดือน
โอ้ยสีกระเดือนบ่อันนั้นปานใดดอก
นั่นนั่นเอาแล้วยังว่ากี่เดือนนั่นยังว่า อันนั้นอันนี้อยู่หันแล้ว เบิดอีบ่ล่ะ
ถือกแล้วบ่ ถือกแล้วบ่ถือก
มันบ่จักคือกันปล่อยแล้วบ่จัก ปล่อยแล้ว
อ้าวถือกอยู่
ถือก โอ้
โอ้ยปลาจิวอ่ะ ปลาจิวใส่ ว่าสิล้างมือบ่ได้ล้างจักเถื่อ
เอาได้นั่นเอาได้นั่นเอาแล้วได้นั่นเอาได้นั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้ว
เอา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  เอา
เอาแล้ว
อยู่เว้ยอยู่ เขาก็ชอบเสียงมาใส่ โอ้ย อืมไปยังวะตัวเป๊ะๆสกลางไว้สกลาง นั่น แล้วก็พุด
บ่เบิ่ง ใส่ใส่เงยหยังเบิ่ง
ใส่แนวนั้นบ่อยู่
ใส่เงยยี่ซ่า มากินสับ
พวกกินจังไหนยังไงสะดึงเอาดึงเอา
อุ้ยอันนั้นมันของยายซ่า ขโมยขโมย
ล้างมือ ขโมยยังที ขี้เกลือหน่อยก่อน กดขี้เกลือไว้ก่อน หน่อย
จักเปียวนี่ ที่แนะนำ เอาแล้วนั่น เอาแล้วนั่น
มาทำไมเจ๊
อุ้ยพี่ไงแท้
หืม
พี่ไงแท้ตัวนี้
โอ้ยใหญ่ใส่
อุ้ยมันเกาะมันของมันดูด ขอยอมรับว่ามันของ
บักอะ มามา
มันของ โอ้
เออว่าเป็นหยัง พอนำเอง อืม แม่น บ่หูจักวิธีมันแล้วว่างหันคิดแรกๆตั้งแต่อยู่ฝุ่นบ่ทันหูจักวิธีมันปานใด
ปลาบ่เคยกินนี่เถื่อเนาะ จักหยัง
จักวิธีมันแน่แล้ว กินทีคือ อืม เออวันนี้ผมมาใส่อันเดียวเนี่ยนี่โอ้ยสบายง่าย นี่
อืมเอาแล้วเอาแล้ว
เอาหรอกบ่เนี่ย
อืม
เอาอีนี่เลย
อืม ของรุดครับ
คองรุด คองรุดจ้ะ ข้องหลุด เบิดเนื้อล่ะเอา ครับนี่ก็ได้เวลาเมื่อแล้วครับนี่คือยอดในมื้อนี้นะครับก็สิมีแต่ปลาคุยลามส่วนมากนะครับเอาเอาเอาแย่งเบิ่งแย่งเบิ่ง สิเป็นปลารุ่นกลางๆนะครับบ่ตัวใหญ่แห้ง ปลาคุยลาม ส่วนมากนะครับตัวโอ้ยสวยๆเลยครับพี่น้องนี่ครับปลาก็สิมีไส้ ไส้ขนาดนี้นะครับ กับมันๆครับพี่น้องคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลากลับแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ